ผักเพกา หมากลิ้นไม้ หรือว่าหมากลิ้นช้างนะคะ แล้วแต่แต่ละท้องถิ่นจะเรียกกันเนาะ จะผัดอันนี้กินนะคะ จะผัดอันนี้กินนะ เดี๋ยวทอดหมูก่อนนะ ผัดหมูก่อนนะจ๊ะ น้ำมันเยอะหน่อยนะจ๊ะ อาหารเมนูนี้น้ำมันเยอะหน่อยนะจ๊ะ หมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เอาขมิ้นผงลงไปหน่อยนะคะ กับข้าวคึกๆก็ต้องหม้อคึกๆแบบนี้แหละค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เอาหอมแดงลงไปอีกหน่อยนึงหอมแดงเมื่อกี้น้อยไปนะคะ มะเขือส้มลงมาเลยมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ เราก็เอานี่ลงไปเลยนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่กะปินะคะ กะปิหอมแดงกระเทียม มะเขือเทศ ทำง่ายๆ อาหารบ้านๆ ถนัดแบบนี้นะคะ ชอบกินแบบนี้ ชอบแบบนี้นะ ชอบแบบนี้ อาหารบ้านๆนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้สุกนะคะ เมื่อกี้ใส่ชูรสไปหน่อยนะคะชูรสกับเกลือไปหน่อยนะคะลืมถ่ายค่ะเมื่อกี้ อาหารบ้านๆค่ะ แต่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะวันนี้ หน้าหนาวกินน้ำมันเยอะหน่อยไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ร่างกายจะได้มีไขมันบ้างไง สุกแล้วนะจ๊ะ โอ้อร่อยมากเลยหิวข้าวหิวข้าวนะจ๊ะทุกคน หมักลิ้นจ้างอุบค่ะอ๋อมากินซ้ำกันค่ะหมักลิ้นจ้างอุบหวานๆนะคะ พี่น้องไตเฮาค่ะมากินหมักลิ้นจ้างอุบหวานๆนะคะสองมักคะเนี่ย ปีนี้ไปได้กินเฮตาค่ะอ๋อก็หาจะได้กินนะคะอ๋อ วันนี้กินทั้งวันแน่ๆเลยค่ะ ลูกชายจะกินหรือเปล่าไม่รู้บางทีเขาก็กินบางทีเขาก็ไม่กินนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะอาหารบ้านๆไปกินข้าวกันนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากจ้า มากินด้วยกัน